สวัสดีค่ะแจ่มใสค่ะเฮ้ไม่ใช่นี่ตากล้องเอง เฮ้น่าสงสารเขานะครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วโอ้เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาทีแก้งานให้ลูกค้า ส่งพรุ่งนี้เช้าซะด้วย ไม่ทำก็ไม่ได้ ง่วงก็ง่วงโอ้ยน่าสงสาร แต่ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้ง่วงให้แจ่มใสอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นช่องเราแน่นอนครับวิธีมันต้องไม่ธรรมดาพิสดารแน่นอน เฮ้ย ไปเราไปช่วยเขากัน ฮัลโหล
ถ่ายอะไรอ่ะ
จะมาช่วยให้หายง่วง
รู้ได้ไงว่าง่วง
โอ้โหหาวฟอดฟอดฟอด จะมาช่วยแก้ง่วงแหละแต่วิธี
ต้องเปิดไหมเนี่ย
เปิดสิเปิดเปิดเปิดทำงานโดยง่วงๆไม่มีประสิทธิภาพหรอก
งานจะเสร็จไหมเนี่ย
งานเสร็จแน่นอนเพราะถ้าไม่ง่วงเราทำงานถึงตีห้าก็ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ง่วง
ไปหาอะไรกินสิ เพื่อแก้ง่วงไง
เอามากินตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกการกินต้องจริงจังจะมากินหน้าโต๊ะทำงานได้อย่างไร โอ้โหดูยังหาไม่หยุด <laughs>
แต่งหน้าก่อนได้ไหมจะถ่ายคลิปเหรอ
โอ้ยไม่ต้องแต่งหรอกนี่แหละฟิลกำลังหลับกำลังนอน
ถ้างานไม่เสร็จนะ
เสร็จแน่นอนมีเวลาถึงตีห้า
บอกเลยถ้างานไม่เสร็จนะส่งลูกค้าให้ทันนะ ไหนอะไปไหน
ห้องครัวไปเจอกันที่นู่น
มาทำไมตรงนี้
ก็ง่วงใช่ไหมล่ะแล้วหิวด้วยใช่ไหม
หิวด้วย
อ่าโอเคอ่ะ
อะไรอะ อันนี้ช่วยแก้ง่วงเหรอ
ช่วยช่วยเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าเคยลองทำแล้วมันสำเร็จ อืมเขาบอกว่าเผ็ดมากอ่ะ
อืม
แล้วมันเผ็ดจริงไหมอ่ะ
อืมอร่อย
สงสัยมันคงเผ็ดของคนต่างชาติมั้ง
เนี่ยเหรออุ้ย ดูที่ซองคือแบบเผ็ดมากใช่ปะ
ใช่
ไม่เผ็ดเลย
อ่ะงั้น ต้องตามด้วยซองที่สอง
อะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่อะไรอ่ะเบนโตะเหรอ
ใช่
เบนโตะสีดำ
ก็มันเขียนว่า
เผ็ดมาก
angry spicy เผ็ดอย่างโกรธเกรี้ยว
เฮ้ยไม่มี
บ้านมันแผ่นรอง
แค่ อืมเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้อะแต่กรอบ อร่อยเฮ้ย ได้อยู่นะ หมายถึงเริ่มตื่นขึ้นมานิดนึงอร่อยหิวแหละ
อืม
หิว
หิวหิวแหละอันนี้ชัด สรุปคือไม่รอดไม่เผ็ดไม่ช่วย
อืม
อ้าวทำเสียงอะไรอ่ะ
เริ่มเผ็ดละ แค่นี้เหรอ
อ่ะเราพอหรือยังอ่ะ
ไม่พอท้องอ่ะไม่พอไม่เนี่ยเปิดปุ๊บหิวเลย
ตาก็เพิ่งแง้มๆใช่ไหม
อืม
อืมโอเคอย่างต่อมา อันนี้
ปูอัดเนี่ยนะช่วยให้หายเผ็ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปูอัดเนี่ยนะช่วยให้หายง่วง
เปล่าปูอัดเป็นแค่ส่วนประกอบ
ไหนลองชิมก่อน หวานเจี๊ยบเลย
อืม ของเผ็ดอยู่นี่
อะไรอ่ะ
ยาสีฟันมั้ง
วาซาบิเหรอ
ใช่
นี่เหรอ
เอ๊ะ
นี่ค่ะทุกคน
นี่ปกติพี่กินอย่างนี้ คงไม่ต้องใช้วิธีพี่แล้วแหละ นี่ปกติกินอย่างนี้
ยังไง โอ้โห บีบขนาดนั้นอะครีมชีสหรือเปล่า
นี่ไงแล้วบีบเป็นแซนด์วิชล้างมือแล้วนะครับอ่ะ
ไม่บีบให้ตัวเองกินหรือเปล่า
เปล่านี่ทำให้สูตรเราหายง่วงชัวร์ นี่คาเฟอีนที่ว่าแน่ยังแพ้วาซาบิ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว หายง่วงแล้ว
เติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย
พอแล้ว
เดี๋ยวไม่เต็ม
ทุกคนแล้วดูบีบให้ดิ
เฮ้ยดูตาตื่นขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้ว
เอามีอะไรจัดมาให้หมดมาเตรียมอะไรมาอีก
ก็มันก็ต้องมีหลายขั้นตอนอ่ะ
ทุกคนคะ ใกล้ตื่นแล้วค่ะเรากำลังจะกลับมาล่าเริงอีกครั้ง
อ่ะอันต่อไปมาแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้เผ็ดตั้งแต่เห็นเลย
โอ้ยน้ำมูกน้ำมูก
อืม
อุ้ยสวยมากเลยเนี่ยสีทอง
อีกด้านหนึ่ง
พริกขั่วงาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือยังไงอ่ะ เจ๊สรรหามาจากไหนเนี่ยฮะ
ก็ปกติเป็นคนกินเผ็ดแก้ง่วงอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยรวบรวมมาให้กินด้วย โอ้โหทุกคนค่ะ แล้วพริกเป็นเม็ดเลยอ่ะ ไม่เห็นเผ็ดเลย
โอ้ยกินเป็นเฟรนช์ฟรายเลยเว้ย
หายง่วงแล้วเนี่ยยังไม่หายหิวเลย
หายง่วงขึ้นมาเต็มที่แล้วเหรอ
หายง่วงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
อ่ะให้กลับไปทำงานจะไปยังไง
ยังไม่ง่วงนะหิว
หิวใช่ไหม
อืม
โอเค อ่ะงั้นต่อไปก็เมื่อกี้ไหนๆก็พูดถึงว่ามันเหมือนเฟรนช์ฟรายแล้วไปทอดเฟรนช์ฟรายกัน
ฮะเฟรนช์ฟรายแก้ง่วงได้ด้วยเหรอ
ได้
เฟรนช์ฟรายอะนะ
ใช่สบายมากเลย
จริงเหรอ
อืม
ต้องทอดเองเหรอ
นะต้องทอดเองทอดไม่เป็น
อ๋อรู้แล้วหายง่วงเพราะต้องไปทอดเนี่ยแหละ
<laughs>
อันนี้เผ็ดจริงเหรอไม่เผ็ดเลยอะ
อ้าว
ดูดิกินไม่หยุดเลยอร่อย
ไปตานต่อไปอ่ะไม่รอดแน่
เฟรนช์ฟรายเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ไป มีทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งกุ้งชุบแป้งทอด ทั้งอะไรต่อมีอะไร แต่เฟรนช์ฟรายช่วยให้หายง่วงเหรอ
ใช่
โห ทุกคน ดูเฟรนช์ฟรายบ้านเราสิ โอ้ ว้า
โอ้โหเป็นไฟแตกเป็นเสี่ยงๆน้ำแข็งล้วนๆเลยหอย
เดี๋ยวตั้งเตาก่อน
กลับมาสู่วิบากกรรมเดิม
ไม่ค่อยอยากจะจุดเตาแก๊สบ้านเลย โอเค <laughs> เฟรนช์ฟรายคลุกเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคนดูดิ
อืม
นี่ทุกชิ้นทุกเม็ดเอ้ยเขาเรียกอะไรวะทุกแท่ง
ทุกแท่ง
<laughs> กินปะเนี่ย
ชิมคำหนึ่ง
ทอดเยอะๆเลย คำนึงไม่มีอยู่จริงหรอก สำหรับพี่อั๋นอะ มีใครหิวตอนเที่ยงคืนแบบเราบ้างทุกคนเอ้ยแต่ที่พี่อั๋นบอกว่ามันกินเผ็ดแล้วมันช่วยอ่ะมันก็ช่วยนะเนี่ยจริง
ใช่
ไม่ได้คิดไปเองนะร่างกายมันตอบสนองกาแฟเราไม่อยากกินนะทุกคนมันกินไปตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มแล้วอะคนอะไรกินกาแฟตอนทุ่มสองทุ่ม
คนที่จะต้องนอนตีห้าไง
ใช่ไหมแล้วมันหมดฤทธิ์กาแฟไปแล้วอะ
อืม
โอ้โห โอ้ไม่ไม่อ๋อยังไม่ไหม้ อือหือน่ากินมากๆ เอาจริงถ้านั่งทำงานวันนี้อาจจะเสร็จแล้ว
เสร็จคาคอมไปแล้วหลับไอ้บนหัวนี่น่ารักดีนะ เวลาหันมามองกล้องก็มองพร้อมกันเวลาหันไปมองกระทะก็เหมือนจะแบบช่วยกันทำ
จริงเหรอ
<laughs>
ชอบมากเลยอ่ะเป็นที่คาดผมเวลากันผมข้างหน้ามันร่วงเวลาทำงานหรือไม่ก็ล้างหน้าอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วทำไมต้องมีตัวตัวนี้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าชอบเป็นหมู เดี๋ยวเราทอดจนกว่าจะเสร็จแล้วกันค่ะทุกคนแล้วก็ไปดูว่ามันจะหายง่วงยังไงไป ได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วค่ะทุกคนเฟรนช์ฟรายก็ต้องโรยเกลือใช่ไหม โรยเกลือก็จะต้องอย่างนี้ ยังไงนะ นี่เหรอโอ๊ะ
เรียบร้อย
เค็มแน่บอกเลยนี่เสร็จแล้วก็
ฮ่า มันไม่ใช่แค่เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวสิจะแก้ง่วงได้อะ
มาโอ้ร้อน
แหมพอก่อนมันไม่ใช่เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวจะแก้ง่วงได้ ต้องมีอันนี้ด้วย นิ่ง
อะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าตาเหมือนมาม่าเผ็ดเลย
ใช่เป็นซอสเผ็ดเกาหลี
เหมือนน้ำซอสมาม่าเลยอ่ะ
ก็ต้องใช่สิมันยี่ห้อเดียวกัน
โอ้โห อือหือ ทุกคนค่ะดูสีดิ
อื้อหือยังกับน้ำมันพริกเผา
นี่หรอแล้วก็จิ้มหรอ
จิ้มเยอะ
นี่หรอ
ๆใช่
อืมอร่อยนะอุ้ยค่อยๆเผ็ด
<laughs> ก็ตำรับเดียวกับมาม่าเกาหลีอะคำแรกไม่เป็นไรคำสองไฟเริ่มไหม้สบง
เฮ้ย คนอะไรทอดเฟรนช์ฟรายอร่อยอร่อย
โอ้โหชมตัวเองก็ได้ด้วย
อุ้ยแต่เผ็ดรสชาติกำลังดีเลยนะไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากเหรอ
อืม
ตื่นเยอะยัง
จริงๆก็ตื่นแล้วนะ
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
มันมีเปอร์เซ็นต์ด้วยกับการตื่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบสดชื่นตอนเช้าคือร้อยเปอร์เซ็นต์ง่วงจะเป็นจะตายคือศูนย์
อ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
อืม
อยากจะเพิ่มเป็นแปดสิบแบบด่วนๆเลยไหม
มีอีกเหรอ
มีอีกมีของที่จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วดีกว่าเฟรนช์ฟรายอีก
อะไรอ่ะ
เป็นแท่งๆเหมือนกันอ่ะ
ฮะ พริกเหรอ
เห็นเป็นอะไรละมะนาวหรือไงล่ะ
กินพริกอ่ะนะ
อ่า
สดๆเหรอ
แน่นอน
นี่พริกก็ทำกับข้าวพอปะเนี่ย
ใครบอกให้กินสดๆก็บอกแล้วว่าให้จิ้มกับน้ำจิ้มจะได้มีหวานตัดเผ็ด
กินพริกแล้วยังต้องจิ้มซอสเผ็ดเกาหลีนี่เหรอ
ใช่จะบอกเลยว่าเด็ด
แดงในแดงในแดงในแดงแดงแดง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
สงสารแทน
สงสารเลย
สงสารที่ต้องกินพริก
กินไหม
อ่าเปล่าอันนี้หยอกเล่น
ฮะ
ปกติเขาไม่กินกันอย่างนี้หรอก นะเก็บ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 
อันนี้คือหยอกเหรอ
ใครเขากินกันนะพริกจิ้มน้ำจิ้ม เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตื่นกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์อิ่ม
ไม่ใช่เก้าสิบ
เก้าสิบแล้วเก้าสิบตื่น แล้วอิ่มอ่ะ
ศูนย์
ไม่อิ่มเลย
เออ
โอเคงั้นต้องอันนี้ละ
อะไรอีกอะ มาม่าเหรอ
อ่าต้มต้มไปต้มก่อนไปต้มก่อน
ต้มให้หน่อยได้ไหมอะ
อ่าได้ได้ได้
อ่ะ
อ่ะ เรียบร้อย พร้อมอาวุธ อึ้งอะไรนานขนาดนั้น
กลิ่นมันใช่อ่ะ
<laughs> มาม่าเผ็ด
อ่ะ โอ้โหกลิ่น โอ้ยจามรุนแรงเลย อุ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะ
ตัวนี้แรงไหม
อ่ะ
แรงกว่าที่เคยกินไหม
อืม
เพราะตัวนี้คือ นี่เลย ตัวใหม่ล่าสุด
โอ้มาม่าเผ็ดคูณสามเหรอ โอ้ยไม่ไหวแล้ว อุ้ยเผ็ดมากอ่ะ โอ้ยเผ็ด พอแล้วนะ ไปทำงานต่อละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคน โอ้ยยัดไม่เข้า โอ้ยโอ้ย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย เสร็จแล้วเนี่ย
อืมบ๊ายบาย
ไปแล้ว ทำงานต่อ Thank you.